สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักกับเซรั่มกู้หน้า Blume ตัวช่วยใหม่เพื่อสาวๆคนไทยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนเป็นวัยกลางคนเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เลิศมาก ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากดอก Bakuchiol นะคะ ที่นำเข้าจากอเมริกา คุณสมบัติเขาปังมาก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ป้องกันผิวเหี่ยวย่นก่อนวัย ใบหน้าดู firm กระชับอ่อนเยาว์ ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย แล้วก็ล่องลึกให้ดูตื้นขึ้น นี่นะคะเนื้อเซรั่มนะคะ อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ น่าใช้มากเลย ซึมซับเร็วมาก และยิ่งที่เขาบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย พวกฝ้า พวกรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยชอบมาก ตรงกับปัญหาหญิงจะเห็นว่า หญิงไม่แบบว่าริ้วรอยจุดด่างดำจากรอยสิวนี่เยอะมากนะคะ ก็ใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ สารสกัดเขาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไนอาซินาไมด์นะคะ กรดทาเนซามิก สารสกัดจากชะเอม โซเดียมไฮยาลูโรเนต หรือว่าสารสกัดจากอะโลเวรานะคะ ตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นคือมาพร้อมสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบของผิวหนัง ก็จะมีประสิทธิภาพในการบำรุงเหมือนเป็นเรตินอล แถมยังมีช่วยกระตุ้นให้ผิวของเราสร้างคอลลาเจนได้ด้วย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ อย่างจากที่หญิงใช้อย่างต่อเนื่องก็เป็นไปตามภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ แฮปปี้เลยค่ะ